สิงหาคมนี้นะคะ มีข่าวดีอะไรที่รอคุณอยู่อามาดูกันนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของทุกคนที่มาเจอคลิปนี้นะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะอ่ะ มาดูกันเดี๋ยวขออนุญาตดูพลังงานของคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ก่อนว่าพลังงานตอนนี้เป็นยังไงนะคะ พลังงานตอนนี้รู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนที่หมดหวัง หมดไฟ หมดกำลังใจนะคะ ท้อแท้ มีเรื่องราว มีความเครียดนะคะ มีความวิตกกังวลนะคะ พลังงานของคนที่มีความทุกข์ใจอยู่ใช่ไหมนะคะอ่ะมาดูกันว่า หลังจากที่เจอคลิปนี้แล้วนะคะ พลังงานความโชคดีในเดือนสิงหาคมที่รอคุณอยู่คือเรื่องอะไรนะมาดูกัน โอ้โห มีเกณฑ์การเดินทางค่ะนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้น การเดินทางไกล การเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ พลังงานของข่าวดีกำลังจะมาถึงคุณในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าถามถึงนะคะ คนที่จากคุณไปจะกลับมาหาคุณไหมกลับมานะคะ กลับมาค่ะนะคะ ภายในเดือนสิงหาคมนี้คุณจะได้ข่าวดีนะคะ คนเก่าจะกลับมา คนที่คุณรออยู่จะกลับมานะคะ ถามในเรื่องของการงานนะ งานนะคะของคุณนะ ต้องเป็นงานที่เดินทางถึงจะปังถึงจะเฮงนะคะ งานออนไลน์นะคะ จะปังจะเฮงนะคะ งานที่ออกหน้านะคะ งานออกสื่องานออนไลน์ งานการไลฟ์สดนะคะ การทำคลิป การทำวิดีโอนะคะนะ การนำเสนอตัวเองนะคะ จะปังมากๆในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ พลังงานข่าวดีของคุณนะคะกำลังจะเข้ามาแล้ว ความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าไพ่นะคะ บอกเลยว่าอย่าเพิ่งท้อนะ อะไรที่คุณคาดหวังอยู่นะคะ ขอให้คุณพยายามต่อไป พลังงานนี้นะคะ บอกเลยว่าสิ่งที่คุณกำลังมองหา บางคนอาจจะกำลังมองหางานใหม่ หรืออยากทำอะไรใหม่ ทำอะไรเพิ่มนะคะ ลงมือทำได้เลยนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ ที่จะสำเร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะได้รับการสนับสนุนเห็นไหมนะคะ การเงินขึ้นมาค่ะ พลังงานของการได้รับเงินนะคะ ธุรกิจการงานนะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะมีลูกค้าเก่ากลับมา แล้วก็มีลูกค้าใหม่เข้ามาสนับสนุนนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนในครอบครัวด้วย อุ๊ย เป็นพลังงานที่ดีนะคะ ขออีกหนึ่งใบเนาะ ข่าวดีที่กำลังจะมาหาคุณในเร็วๆนี้ ใครที่กำลังท้ออยู่ อย่าขาดศรัทธาในตัวเอง ไพ่พลิกฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะนะคะ วันนี้ถ้าหากเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไปต่อไม่ได้แล้วนะคะบอกเลยว่าหลังจากนี้ดวงจะดีขึ้นดวงจะพลิกค่ะ นะ บอกเลยค่ะว่ามันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ มันเป็นการพาดวงชะตาเหมือนว่าตายแล้วฟื้นเกิดใหม่อะค่ะ เออ นะคะ อะไรที่มันผ่านมาแล้วปล่อยผ่าน หลังจากนี้เชื่อว่าดวงของเรากำลังจะพาเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น และไพ่ใบนี้ขึ้นเลยนะคะ บอกว่าไพ่กฎแห่งกรรมนะคะ ไพ่ผู้พิพากษาทำแบบไหนได้แบบนั้น สร้างเหตุแบบไหนได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นหลังจากนี้สร้างเหตุดีสะ สร้างกรรมดีสร้างเหตุดีนะคะ สร้าง เหตุเพื่อที่จะให้ปัจจัยหรือให้ผลที่เราต้องการนะคะ ขยันทำงานมากขึ้นนะคะ หรือ ใครที่เอ่อเขาเรียกนะต้องการอะไรนะคะ คุณต้องสร้างเหตุและปัจจัยก่อนนะคะ อยากมีเงินเก็บมากขึ้น คุณต้องขยัน คุณต้องอดทน คุณต้องพยายามนะคะ แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ จะมาแน่นอน มาแน่นอนทุกคนนะคะ เพราะว่าข่าว การเดินทางข่าวดีน่ะ จะมีคนนำเรื่องราวดีๆมาให้เห็นไหมนะคะ จะมีคนนำเงินมาให้นะคะ มีข่าวดีในเรื่องของการเงิน ใครที่รอเงินอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานใดๆ ก็จะปังก็จะดีขึ้น หรือกำลังมองหาอะไรนะคะ จะมองเห็นช่องทาง จะมีคนเข้ามายื่นมือให้ความช่วยเหลือเห็นไหมนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางแน่นอน มีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศเกิดขึ้นนะคะ มีบางคนอาจจะเจอคู่นะคะ บางคนนะคะในช่วงสิงหาคมนี้จะเจอคู่นะคะ จะเจอ อ่า คนที่เข้ามา คนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ถามว่าเป็นคู่แท้ไหม มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ เป็นคนที่เคยทำบุญร่วมกันมานะคะ เนี่ยอาจจะเป็นคนต่างประเทศก็ได้นะคะ มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ไปนะ โอเค ใครที่มาเจอคลิปนี้นี่คือพลังงานของคุณข่าวดีที่กำลังจะเข้ามานะคะ ความเครียดความทุกข์ความวิตกกังวล มันเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น หลังจากนี้ดวงพลิกฟื้นจะพาคุณไปในทิศทางที่ดี คุณแค่เชื่อก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้คือต้องเชื่อศรัทธานะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด หลังจากนั้นดวงของคุณจะปังจะเฮง เป็นกำลังใจให้นะคะ